ในชีวิตคุณดูหนังแอคชั่นมาแล้วกี่เรื่อง เห็นพระเอกยิงโคตรเท่ โดนผู้ร้ายรุมโคตรสวย ขับรถไล่ล่าบนถนนโคตรมัน ได้เวลาที่คุณจะไม่ได้เป็นเพียงผู้ชมอีกต่อไป แต่ครั้งแรกของประสบการณ์ดูหนังที่จะปลุกทุกโสตประสาทของคุณ อินไปกับตัวละครนำตลอดการเดินหน้าลุยสุดระห่ำกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ ครั้งที่ hardcore ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการดูหนังกับ Hardcore Henry กระหน่ำไอเดียพังๆ จนคอหนังแอคชั่นทั่วโลก อยากจะขอเจิมสักครั้งในชีวิต เป็นคอเกมต้องคุ้นกับสไตล์ของเกมแอคชั่น FPS หรือเล่นจากมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โดยไม่ต้องเห็นหน้าตัวละคร ถึงทีของคอหนังแล้ว เพราะ Hardcore Henry จะเป็นเรื่องแรกที่จะดึงผู้ชมลุยแหลกไปในทุกฉากผ่านสายตาของเฮนรี่ ตัวละครนำที่ฟื้นขึ้นมาในร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งไซบอร์กซึ่งโดนตามไล่ล่าจากองค์กรลับที่ต้องการบางสิ่งในตัวเขาเฮนรี่ยิง เรายิง เฮนรี่ต่อย เราต่อย เฮนรี่เจ็บ เราเจ็บ ทุก feel มันของเฮนรี่คือ feel เดียวกันกับคุณ
Don't change your channel.
กำเนิดไอเดียแหวกจากมิวสิกวิดีโอเพลง Bad Motherfucker เพลงพังร็อกที่ใช้รูปแบบการถ่ายทำเดียวกัน ที่ทำสถิติยอดวิวสูงถึง 120 ล้านวิว จนไปเตะตาผู้อำนวยการสร้างหนังแอคชั่นมือโปรจาก Wanted เข้าอย่างจัง ถึงขั้นชวนผู้กำกับ MV นี้มาทำหนังร่วมกันซะเลย ถ่ายด้วยกล้อง GoPro ทั้งเรื่อง แต่รับประกันไม่มีอ้วก เพราะทีมงานได้พัฒนาอุปกรณ์การป้องกันการสั่นสะเทือนระหว่างถ่ายทำเวอร์ถึงขนาดจ้างวิศวกรอดีตนักอเมริกันฟุตบอล ที่เชี่ยวชาญเรื่องหมวกกันกระแทกมาเป็นคนออกแบบ และยังมีการทดสอบซ้ำ ซ้ำ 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 จน make sure ได้ว่าหลังปรับสายตาสัก 5 นาที ก็เตรียมมัน non-stop ไปพร้อมเฮนรี่ได้เลย เอาตรงๆเลยนะ ทั้งเรื่องมีใช้ CG แค่ 3 ฉาก นอกนั้นปืนจริง โดดจริง ซิ่งจริง ระเบิดจริง โคตรมันเลย งานสตันท์มันจัดเต็ม คิวแอคชั่นเป๊ะ ใช้ทีมสตันท์ถึง 3 ทีม เพื่อตอบรับกับฉากตะลุยไล่เก็บคู่ต่อสู้ แบบ non-stop ของเฮนรี่ รับประกันว่าถึงใจ พิสูจน์ได้จากหนึ่งในคำพูดของทีมสตันท์อยากให้คนดูสะใจ เล่นแล้วตายก็ยอม
I love you, Henry.
So let's go get her.
ออกลุยไปกับเฮนรี่ ไปเอาตัวเมียรักที่ถูกองค์กรลับจับตัวไป พร้อมกับไขปริศนาของตัวเขาเอง ว่าจริงๆ เขาเป็นใครกันแน่ และทำไมเขาต้องถูกตามล่า มาเจิมประสบการณ์แอคชั่น skill ใหม่ก่อนใคร Hardcore Henry Henry โคตร hardcore 21 เมษายนนี้